สวัสดีค่ะ Nannie DeFi นะคะ เดี๋ยว EP นี้นะคะจะพาไปดูตัวกิลเกมกันบ้างนะคะ หลายๆคนเนาะที่เป็นสายเกมก็จะคุ้นชื่อตัว YGG อยู่แล้วใช่ไหมแต่ว่าวันนี้นะคะจะไปดูกิลคนไทยที่ชื่อว่า GuildFi กันบ้างเนาะว่าตอนนี้เขาจะทำอะไรยังไงบ้างเนาะโดยเฉพาะเรื่องของ partner เพราะว่าตอนนี้เขาไปจับกับ partner ที่เป็น partner ดังระดับโลกมากมายเนาะแล้วเดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าเขามีจุดมุ่งหมายอะไรแล้วก็อยากทำอะไรในอนาคตบ้างนะคะ ก็หวังว่ากิลเกมตรงเนี้ยที่เป็นกิลเกมของไทยเนาะจะไประดับ global ได้เหมือน YGG เหมือนกันนะคะ
อันนี้คือหน้าแรกของทางเว็บไซต์ของทาง GuildFi เขานะคะ ทีนี้ถ้าเราเลื่อนมานิดนึงเนาะเราก็จะเจอตรงนี้นะคะ ซึ่งเป็นตัว Investor แล้วก็เป็น partner ของทาง GuildFi เนาะเราจะเห็นว่า partner ของเขาก็ถือว่ายิ่งใหญ่อลังการนะคะ เพราะว่าก็ถ้าใครเป็นสาย DeFi อยู่แล้วอ่ะจะคุ้นอยู่แล้วก็คือเป็น fund ที่เป็น fund ชื่อดังของทาง DeFi ทั้งนั้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Pantera นะคะ หรือว่าเป็น Coin98 หรือว่าเป็น Coinbase ก็คือคุ้นๆอยู่แล้วแหละ ก็คือน่าจะคุ้นๆกันดีเนาะสำหรับสาย DeFi นะคะ ทีนี้ถ้าเราเลื่อนมาดูอีกตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่เป็น Support เกมนะคะ ตรงนี้เนี่ยนะตอนนี้คือทาง GuildFi ก็ยังไม่ได้มีการ Support เกมอะไรที่มันหลากหลายเนาะ เนื่องจากว่ากิลก็ยังไม่ได้เปิดเต็มๆ แล้วก็ยังไม่ได้มีการขายเหรียญอะไรอะไรเลยนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ยังอยู่ในขั้นตอนที่หา partner แล้วก็พัฒนาตัวแพลตฟอร์มอยู่นะคะ แต่ว่าที่แน่ๆก็คือตอนนี้ก็จะมีเกมใหญ่ๆ เช่นตัว Axie หรือว่าตัว Cyborg นะคะ ก็คือก็เป็นเกมที่เขา support เอาไว้อยู่เนาะ ทีนี้เดี๋ยวเลื่อนมาดูเรื่อยๆนะคะ ทีนี้มันจะมีจุดหนึ่งนะคะ ที่แนนรู้สึกว่าแนนอยากให้สายเกม หรือว่าคนไทยได้มาลองสมัครตรงนี้ดู เพราะว่ามันก็สมัครฟรีแล้วก็ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายอะไรในขั้นตอนนี้นะ ก็คือเข้ามา register แล้วก็สมัครเป็นตัว GameFi ID นะคะ ก็มีให้ใส่เมล ใส่ password confirm password รวมถึงตาม Twitter แล้วก็เข้า Discord ของเขานะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นประโยชน์ให้กับเราในอนาคตได้ เพราะว่าถ้าเกิดว่า ทาง GuildFi ตรงนี้มีการไป partner กับเกมอื่นๆนะคะ เช่นเป็นเกมใหญ่ยักษ์อะไรที่กำลังจะมาในปีหน้าอะไรเงี้ย แล้วทีนี้เวลาที่เขาไป partner เนี่ยเขาก็จะไปขอสิทธิ์ต่างๆ เช่นขอ NFT หรือว่าขอกล่องสุ่มขอตัวละครอะไรต่างๆ มาให้เราตัวที่เป็น GuildFi ID ตรงนี้นะคะ แล้วทีเนี้ยเวลาที่มีการ partner แล้วก็มีการจับมือแล้วไปขอส่วนนั้นมาน่ะ คนที่มีตัว GuildFi ID แล้วก็มีการทำ quest เก็บคะแนนทุกๆวันอะไรประมาณเนี้ยเราจะมีสิทธิ์ซื้อของเหล่านั้นในราคาที่มันอาจจะถูกกว่าท้องตลาดทั่วๆไปนะคะ มันก็ถือว่าเป็นสิทธิ์ของทางเรา GuildFi ID นะคะ เพราะฉะนั้นนั้นก็เลยอยากให้คนที่เป็นสายเกมอยู่แล้ว หรือว่าคนที่เพิ่งเข้าร่วมในอุตสาหกรรมเกมเนี่ยลองมาสมัครตรงนี้ดูมันอาจจะเป็นประโยชน์ให้กับเราในอนาคตได้นะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราสมัครแล้วนะ มันก็จะเป็นขึ้นบัญชีแบบนี้นะคะ อย่างแนนเนี้ยแนนสมัครแล้วใช่ไหมคะ มันก็จะขึ้นเป็นบัญชี Nannie DeFi ซึ่งเราจะเห็นตรงนี้ก็คือตัว GXP นะคะ ตัว GXP ตรงนี้เนี่ยก็เหมือนกับเป็น EXP แหละ เป็นเหมือน Experience นะคะ ที่เขาก็จะให้เรามาแหละ ประมาณว่าให้เราไปทำ quest แล้วก็รับ reward ในแต่ละวันนะ ซึ่งตัว quest ตรงนี้ที่เขาให้เราทำเนี่ย หลักๆแล้วนะ ถ้าเรามีการสมัครตัว GuildFi ID เสร็จปุ๊บ แล้วก็มีการ sync wallet เรียบร้อยเนี่ย เราก็จะได้ 3 ตัวนี้ไปเลยนะคะ ซึ่ง 3 ตัวเนี้ยมันก็เป็น one time แหละ ก็คือให้ครั้งเดียวที่เราสมัครมาใช่ไหม ซึ่งรวมๆแล้วมันก็เป็น 300 GXP นะคะ ทีนี้หลังจากนี้เนี่ยมันก็จะมีตัว Daily Quest ให้เราทำทุกๆวันให้เรามากดทำกดเคลมทุกๆวันเนาะซึ่งถ้าเรายิ่งเข้ามากดเร็วเราสมัครมาไวใช่ไหมเราก็สามารถเก็บตัว Daily Quest นี้ได้เยอะนะคะ แล้วทีนี้เวลาที่มีการ partner กับเกมอื่น แล้วเราต้องการจะไปซื้อของในเกมที่เราถูกใจอะไรเงี้ยเราก็สามารถใช้สิทธิ์ตัว GXP ตรงเนี้ยไปแลกเป็นสิทธิ์ whitelist ได้เนาะซึ่งมันก็ถือว่ามันก็อาจจะทำให้เราได้ของในราคาที่ถูกนะคะ เพราะฉะนั้นก็ลองมาสมัครกันดูเนาะเราจะได้ตัว Daily Quest เยอะๆนะคะ นอกจากนี้นะคะ ล่าสุดทาง GuildFi เนาะก็ได้มีการจับมือกับทาง Binance NFT นะคะ แล้วก็ทางตัว Alpha Launchpad ด้วยเนาะซึ่งถ้าใครคุ้นๆตัว Alpha Launchpad เนาะก็จะเห็นโปรเจกต์ชื่อดังอย่างตัว Vita นะคะ ที่ run ออกไปผ่านตัว Alpha Launchpad เนาะยังไงก็รอจับตาตัว GameFi ตรงนี้นะคะ เป็น GuildFi คนไทยเนาะก็อยากให้จับตาดูนะคะว่าอะไรยังไงบ้างนะคะ รวมถึงวันที่ขายเหรียญเนี่ยแนนไม่แน่ใจนะว่าเขา list หรือยังหรือว่าเขาประกาศมาวันไหน เพราะว่าเท่าที่แนนไปเช็คของทาง Alpha Launchpad ตรงนี้คือก็มีตรงนี้นะคะ ก็คือถ้าเรา stake Alpha ไว้อะเราจะได้สิทธิ์ในการซื้อตัวเหรียญ GuildFi นะคะ ซึ่งสิทธิ์ที่เขาให้ทาง Alpha มาเนี่ยก็คือ 10%เอ้ยก็คือ 1%ของ supply ทั้งหมดก็คือ 10 ล้าน GuildFi นะคะ เพราะฉะนั้น supply เต็มๆของทาง GuildFi ก็จะประมาณ 1,000 ล้าน GuildFi เนาะ โดยที่แบ่งมาที่ตัว Alpha Launchpad ตรงนี้ 1%นะคะ ซึ่งยังไงก็ต้องรอติดตาม detail อีกทีนึงนะคะ เพราะว่าตรงนี้ก็ยังไม่ได้ประกาศ detail อะไรออกมาเนาะ ยังไงก็อยากให้ติดตามนะคะสำหรับคนที่จะซื้อเหรียญนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะแนนไม่ได้แนะนำให้ใครมาซื้อเหรียญตามนะคะ เพราะว่าก็อยากให้ไปศึกษา tokenomics รวมถึงโมเดลรายได้ของทาง GuildFi ให้ดีๆอีกทีนึงเนาะ เพราะว่าส่วนตัวแล้วแนนก็พูดเยอะเรื่อง tokenomics ไม่ได้ เพราะว่าแนนเองไม่ใช่คนที่เก่งในเรื่องของ GameFi แนนไม่ค่อยเข้าใจลึกซึ้งเกี่ยวกับอุตสาหกรรม GameFi ว่า flow เงินของมันจะไหลอะไรยังไงบ้าง เพราะฉะนั้นก็อยากให้ไปทำการบ้านรวมถึงไปดูช่องที่เขารู้สึกว่าเฮ้ยเขาเป็นเซียนเกมเก่งเกมอะไรประมาณนี้อีกทีหนึ่งด้วยเนาะ ทีนี้มาดูที่ทวิตเตอร์ของทาง GuildFi นะคะ ก็เนาะก็เป็นส่วนของ partner แล้วก็มี GuildFi Mystery Box นะคะ อันนี้น่าจะอีก 2 วันสุดท้ายนะคะ สามารถไปเล่นตรงนี้ได้นะ เผื่อว่าเราจะโชคดีได้ตัว Mystery Box ของทาง GuildFi นะคะ ก็ไปลองเล่นได้นะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าหลักของทาง GuildFi ทาง Twitter นะคะ อันนี้ก็จะเป็น Alpha Launchpad เนาะ ก็มี Coin 98 นะคะ แล้วก็มี Binance NFT แล้วก็มี partner กับ Bitazza แล้วก็ Bitkub ด้วยเนาะแนนก็เชื่อว่าเขาน่าจะทำตัวนี้ออกมาได้ดีพอสมควรเลยนะคะ แล้วก็น่าจะได้เห็นไปจับมือกับ partner ที่เป็นเกมฟอร์มยักษ์หลาย ๆ ตัว ซึ่งถ้าจับมือกับเกมฟอร์มยักษ์หลาย ๆ ตัวเนี่ย คนที่มี GXP คนที่เป็นตัวเกม ID ของทางเขาอยู่แล้วเนี่ย ก็น่าจะได้สิทธิ์อื่น ๆ ที่มันเป็นสิทธิพิเศษสำหรับคนของ GuildFi ประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ลองไปสมัครแล้วก็ลองไปหาข้อมูลในเรื่องเหรียญ ลองไปศึกษา tokenomics อะไรให้ดี ๆ อีกทีนึงเนาะ ทีนี้เดี๋ยวแนนมาพาดูคร่าวๆแล้วกันว่า ณ วันนี้เนี่ย GuildFi มองตัวเองเป็นยังไง แล้วก็คิดว่าจะเดินไปในทิศทางไหนบ้างนะคะ ทีนี้เป็นโมเดลคร่าวๆของทาง GuildFi นะคะ ก่อนอื่นก็คือมันจะมีฝั่งหนึ่งนะที่เป็น member นะคะ ซึ่งฝั่ง member อันนี้จะเป็นฝั่งที่เขาใช้ทุนตัวเองอยู่แล้วเนาะ มีทุนแล้วก็รู้สึกว่าอยากเข้าอุตสาหกรรม GameFi ซึ่งก็สามารถไปสมัครตัวเกม ID ได้นะคะ เพื่อรับตัว JXP โดยที่ตัว JXP ตรงนี้มันก็จะเป็นประโยชน์เวลาที่มีตัวเกมอื่นๆมา launch บนตัว GuildFi แล้วก็มีการได้ซื้อ NFT หรือว่าซื้อตัวละครในเกมที่มันราคาถูกกว่าท้องตลาดทั่วไปเนาะ แต่ว่าอีกส่วนหนึ่งที่เป็นโมเดลของทาง scholarship ของทาง GuildFi ตรงเนี้ยแนนรู้สึกว่ามันอาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่สร้างโอกาสให้คนไทยได้เยอะนะคะในส่วนนี้เนาะ โดยที่ตัว scholarship ตรงนี้ก็จะเป็นทุนจากทาง GuildFi เองรวมถึงพันธมิตรของทาง GuildFi ถ้าเกิดว่าเราตามเนาะก็คือเมื่อหลายเดือนก่อนใช่ไหมก็จะเห็นทาง ตัว CryptoMine เนาะเขาได้ประกาศมาว่าเขารับตัว scholarship นะแล้วก็รับเยอะมากนะคะ ตรงนั้นก็น่าจะเป็นโอกาสสำหรับคนที่ไปทำ scholarship ให้กับทางตัว CryptoMine อยู่แล้วใช่ไหมแต่ว่าในส่วนนี้ก็จะเป็นตัว GuildFi และในคิดว่าเขาก็น่าจะมีตัว scholarship ตรงนี้เพิ่มขึ้นอีกมหาศาลเพราะว่าถ้าดูจากพันธมิตรแล้วก็ partner ของเขาว่าแนนคิดว่า partner เขาก็ต้องให้ทุนในส่วนนี้มา support ตัว scholarship ด้วยเหมือนกันเนาะ ทีนี้ในฝั่งของทาง scholarship เนี่ยแนนคิดว่ามันก็เป็นการจับสองคนมาชนกันละกัน ระหว่างคนที่เขามีเวลาแล้วก็มี skill เนาะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งคือเป็นเหล่านายทุนที่เขามีเงินพร้อมที่จะไปลงทุนในส่วนนี้ใช่ไหมจะมาชนกันปุ๊บแล้วก็ผลตอบแทนต่างๆที่ได้มาก็เอามาแบ่งกันประมาณนี้นะคะ ซึ่งแนนรู้สึกว่าณวันนี้เนี่ยคือตัว Bitcoin อ่ะมันเป็นอะไรที่จะมาเปลี่ยนโลกอยู่แล้วใช่ไหมคะ แต่ว่ารู้สึกว่าโอกาสมันก็อาจจะเป็นโอกาสสำหรับคนที่มีเงินเก็บระดับหนึ่งแล้ว หรือว่าคนที่เขาทำงานมาระดับหนึ่งแล้ว แล้วก็มีทุนประมาณหนึ่งแล้วใช่ไหมแต่ว่ามันก็ยังไม่สามารถกระจายให้กับคนที่เขาไม่มีอะไรเลยได้ แต่นั้นรู้สึกว่าถ้าคนที่เขาไม่มีอะไรเลย แล้วเขารู้สึกว่าเอ้ยเขาอยากศึกษาเขาอยากเรียนรู้เขามีแรงเขามีเวลาอะไรประมาณนี้เขาสามารถมาเข้าร่วมโครงการ scholarship นี้ได้นะคะ ซึ่งเขาเข้ามาตรงนี้อย่างน้อยๆคือเขาก็จะมี income รายเดือนใช่ไหมแล้วถ้าเกิดว่า income รายเดือนในส่วนนั้นอ่ะมันสามารถไปเพิ่มเงินเก็บให้เขาได้ แล้วเขาเอาเงินส่วนนั้นอ่ะมาซื้อบิตคอยน์มาซื้อสิ่งที่มันจะเก็บไว้ให้เขาได้ในอนาคตอ่ะมันก็เป็นการกระจายสิ่งที่มันคู่ควรกับมนุษย์โลกให้กับคนทุกคนได้อย่างเท่าเทียมกันมากขึ้นประมาณนี้ด้วยเนาะโดยเฉพาะเราเด็กๆอ่ะแนนรู้สึกว่าคือวันนี้คนที่มีสิทธิ์ซื้อหรือว่าคนที่มีสิทธิ์เข้าถึงจริงๆก็อาจจะเป็นคนที่มีเงินเก็บหรือว่าคนที่แบบ มีฐานะระดับหนึ่งแล้ว เป็นเด็กที่บ้านมีฐานะอะไรประมาณหนึ่งแล้วอะแต่ว่าสำหรับเด็กที่เป็นเด็กฐานะปานกลางหรือว่าไม่มีอะไรเลย แต่ว่าเขามีแรงเขาอยากทำอะไรประมาณนี้เด็กเหล่านั้นสามารถเข้ามาร่วมโครงการ scholarship ได้เนาะซึ่งแนนรู้สึกว่าแนนอยากให้คนเหล่านั้นอะได้มาเข้าถึงตรงนี้เยอะๆได้มีความรู้ในส่วนนี้เยอะๆนะคะเรารู้สึกว่ามันคงจะดีมากๆ ถ้าเกิดว่าเด็กเหล่านั้นได้มาเข้าสู่วงการ scholarship แล้วก็มี income รายเดือน มีเงินกินเงินใช้รายเดือน แล้วก็มีเงินเก็บส่วนหนึ่งเอาไปซื้อบิตคอยน์ทุกๆเดือน ตั้งแต่เขาอยู่ม.4 ม.5 ไปเรื่อยๆ จนเขาเรียนจบป.ตรีวันนั้นเขาอาจจะมีเงินที่เป็นบิตคอยน์สะสมไว้เยอะพอสมควรแล้ว แล้วเขาอาจจะไม่ต้องมาเดือดร้อนเรื่องการทำงานขนาดนั้นแล้วว่า เอ้ยมันเขาต้องทำงานยังไงดีนะ เขาจะอดมื้อกินมื้อไหมหรือว่าเขาจะเป็นอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยแนนรู้สึกว่าก็อยากให้คนกลุ่มนี้ได้เข้าถึงตรงนี้เยอะๆนะคะ แต่แนนไม่แน่ใจนะว่าทาง GuildFi เขารับ scholarship เด็กสุดคืออายุเท่าไหร่นะคะ ยังไงถ้ามีคนรู้เนาะก็มาบอกตรงนี้ได้นะคะเผื่อว่าจะมีเด็กๆสนใจแล้วก็เข้าไปสมัครตัว scholarship ตรงนี้นะคะ และอีกเรื่องหนึ่งเลยก็คือหนึ่งแหละคือถ้าเกิดว่าให้เด็กเหล่านั้นอะมาเรียนรู้ในสิ่งที่เป็นแบบโอ้โหการเงินเลย การเงินจ๋าบิตคอยเลย DeFi เลยอะบางทีเขาอาจจะเข้าถึงกลุ่มนั้นยากมากนะคะ ด้วยความที่เด็กด้วยเนาะอาจจะไม่ได้มาคิดถึงเรื่องนี้เยอะ แต่ว่าถ้ามันเป็นเรื่องของเกมอะเหมือนใช้เกมนำเขาไปก่อนนะคะ ก็คือหนึ่งแหละคือเด็กทุกคนนะโดยเฉพาะเด็กที่เกิดในยุคนี้เขาเกิดมาพร้อมเกมอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นการที่เอาสิ่งที่เขาชอบอยู่แล้ว สิ่งที่เขาหลงใหลอยู่แล้วอ่ะมาเป็นสิ่งที่นำทางเพื่อปูทางไปสู่เรื่องการเงินมันอาจจะง่ายขึ้นนะคะ ซึ่งโดยที่เกมตัวนี้จะเป็นเหมือนใบปูทางอ่ะแล้วพอเขาได้เริ่มเข้ามาในอุตสาหกรรมเนี้ยมาเป็น scholarship ก่อนเรียนรู้เรื่องเกมไปก่อน วันหนึ่งเรื่องเกมอ่ะมันจะไปผูกโยงกับ DeFi กับคริปโตกับตัว Bitcoin อยู่แล้วอ่ะก็คือใช้สิ่งนี้เป็นสิ่งปูทางให้เขา วันหนึ่งถ้าเขาได้เข้ามาในวงการเนี้ยเขาอาจจะเริ่มจากเกม ขยับมา DeFi ขยับมา Bitcoin ก็คือแบบมันจะทำให้เขาได้เรียนรู้เรื่องนี้ตั้งแต่เด็กๆ ซึ่งมันจะเป็นประโยชน์กับเขามากๆในอนาคตเนาะจากปกติที่แบบเด็กไทยกว่าจะได้เรียนรู้เรื่องการเงินก็ปาเข้าไปเรียนจบแล้วอ่ะแต่ว่าถ้ามีด้าน scholarship เด็กไทยอาจจะได้เรียนรู้เรื่องนี้ตั้งแต่ 17-18 กว่าเขาจะเรียนจบคือแนนคิดว่าเขาก็มีภูมิคุ้มกันด้านการเงินระดับหนึ่งประมาณหนึ่งแล้วนะคะทีนี้ส่วนที่เขาจะทำเนาะหลักๆก็ประมาณนี้นะคะ ก็คือเป็นตัวเกม Discovery นะคะ คือเขาก็จะไปเฟ้นหาพวกโปรเจกต์ดังๆ โปรเจกต์ดีๆ ที่เขารู้สึกว่าเป็นเกมฟอร์มยักษ์เป็นเกมที่น่าเชื่อถืออะไรประมาณนี้ให้กับเรานะคะ ซึ่งเขาก็จะไปจับมาแล้วก็ไปดึง partner มาประมาณนี้เนาะโดยที่เขาไปดึงมาเขาก็จะไปดึงมาประมาณว่าแบบเออเนี่ยเราเป็นกิลด์เกมนะ แล้วเราก็มีผู้เล่นในมือเยอะเลย มีผู้เล่น 5,000 คน 10,000 คน หรือว่าอนาคตก็อาจจะเป็น 50,000 คนแสนคนอะไรประมาณนี้ขนาดนั้นเลยเนาะซึ่งถ้าเกิดว่าเขาไปดึงมาแล้วเขาพูดประมาณนี้แต่ว่าเขาก็จะมาแลกเปลี่ยนสิทธิ์นิดนึง เช่นเขาอาจจะแบบว่าขอได้ไหมขอให้แบบ ขอตัว NFT หรือว่าขอตัวละครในเกม แล้วก็ให้เหล่าพวกเกม ID ที่เป็นสมาชิกของทาง GuildFi เนี่ยได้ซื้อในราคาถูกได้ไหมไปดีลอะไรมาประมาณนี้ ซึ่งคนที่ได้ประโยชน์หนึ่งก็คือตัวกิลเกมตัว GuildFi เองอ่ะจะได้ประโยชน์อยู่แล้วจากการไปจับมือกับเขาใช่ไหมคะ แต่ว่านอกเหนือจากนั้นก็คือเหล่าที่เป็นเหล่าสมาชิกก็คือเหล่าเกม ID นี่แหละที่เราไปลงทะเบียนสมัครอะไรให้เรียบร้อยนะคะ ทีนี้เหล่าเกม ID เนี่ยก็จะได้ประโยชน์ตามไปด้วย เพราะว่าเวลาที่เขาดึงมาปุ๊บเขาก็อาจจะได้ให้สิทธิ์ซื้อ NFT หรือว่าซื้อตัวละครต่างๆ ในเกมที่มันราคาถูกให้กับเหล่าสมาชิกใช่ไหมคะ โดยที่สมาชิกก็มีหน้าที่ไปเก็บตัว GXP ไปทำ quest ไปเก็บ reward อะไรเงี้ยมาทุกๆวันเนาะ ซึ่งอนาคตเราก็ไม่รู้แหละว่าตัว GXP ตรงเนี้ยสามารถเก็บด้วยวิธีอื่นได้ไหม หรือว่าจะมีการปรับเปลี่ยนตัว GXP ยังไงบ้าง ยังไงก็ต้องรอติดตามดูเนาะ ทีนี้ในส่วนถัดมานะคะ ก็จะเป็นส่วนของตัวนี้นะคะ ก็คือจะเป็นเครื่องมือเนาะ เครื่องมือในการอำนวยความสะดวกให้กับเราที่เป็น member นะคะ คนที่เล่นเกมอยู่แล้วเนี่ย ก็จะสะดวกขึ้นในการดูพอร์ตเกมของเรานะคะ ซึ่งหนึ่งแหละก็คือเราก็ไม่ต้องไปสมัครทุกๆ ID เช่นมีเกม 10 เกมเนี้ย เราก็ไปสมัครทุกเกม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 แยกอะไรเงี้ยมันอาจจะไม่ค่อยสะดวกใช่ไหมแต่ว่า ถ้าเรามาสมัครผ่านทาง GuildFi เลยนะคะ ID ที่ใช้มันจะเป็น ID เดียว คือ ID ที่เป็น ID GuildFi นี่แหละ แล้วก็สามารถไปเชื่อมต่อกับ Axie ไปเชื่อมต่อกับเกมอื่นๆ ได้เป็น 10 10 เกมตามที่เขาไป partner มันก็เป็นอีกหนึ่งเครื่องมือในการอำนวยความสะดวกให้กับเราที่เป็น member ใช่ไหม แล้วก็นอกจากนี้นะคะ ก็อาจจะมีฟีเจอร์อื่นๆ เช่นเป็นพอร์ตของเกมให้ดูว่าเอ้ยวันนี้เราเก็บอะไรได้เท่าไหร่แล้วบ้าง เรามี reward อะไรเพิ่มมาบ้างสำหรับเกมนั้นๆ ซึ่งมันก็จะรวมเอาไว้ในตัว tool ตรงนี้ไปเลยเนาะ มันก็เป็นสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับเราสมาชิกค่ะประมาณนี้เนาะ ทีนี้นอกจากตรงนี้แล้วนะคะ มันก็จะมีเรื่องของ Proof of Play ด้วยเนาะ ซึ่ง Proof of Play ก็เหมือนลักษณะเป็นประมาณว่าเขาจะทำให้ reward ที่ได้จากเกมเนี่ยสามารถคูณ reward ขึ้นไปได้อีก ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวก็ต้องรอติดตามว่าเขาจะออกแบบ tokenomics มา หรือว่าออกแบบรูปแบบการแจกจ่ายผลประโยชน์ตรงนี้มาในลักษณะไหนบ้างนะคะ แต่ว่าที่แน่ก็คือถ้าเรามาเล่นผ่านเขา เราใช้ ID เดียวในการเล่นแหละหนึ่งมันก็ทำให้เราสะดวกมากขึ้น แล้วก็อาจจะมีการออกแบบเรื่อง Proof of Play ให้สามารถเพิ่ม reward จากการเล่นเกมให้ได้มากขึ้นอีกอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องรอติดตามดูต่อไป เพราะว่าณตอนนี้คือฟีเจอร์ต่างๆ ก็ยังไม่ได้ออกมาครบนะคะ ก็ยังเป็นช่วงตั้งไข่เป็นช่วงการจับมือหา partner อยู่เนาะก็ยังไงก็ต้องรอติดตามดูนะคะ ในส่วนของ tokenomics ต่างๆ ในเรื่องของเหรียญตัว GuildFi นะคะ คือก็อยากให้เพื่อนๆไปทำการบ้านเพิ่มเติมนะ ในเรื่องของ fund flow ของโมเดลรายได้ว่าเขามีโมเดลรายได้อะไรยังไงบ้างมาจากไหนบ้างอีกทีหนึ่งนะคะ ไม่ใช่คำแนะนำด้านการลงทุนเนาะแต่ว่าในเรื่องของการสมัครสมาชิกนั้นก็อยากเชิญชวนให้ไปสมัครเนาะแล้วสมัครฟรีอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ไปทำ quest แล้วก็เก็บ quest รายวันเอาเนาะตรงนี้ก็อาจจะเป็นประโยชน์ให้กับสายเกมได้ในอนาคตค่ะสำหรับวันนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ